ตอนนี้มาทดลองปืนนะคะแมวตัวไหนขึ้นหลังคาเจอ กลายเป็นคนรักแมวโกรธเรามันขึ้นมาปี้กันบนหลังคาโอ้โหวิ่งกันชุลมุนเรียบร้อย เดี๋ยวยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวตัวไม่เอาแมวแล้วเดี๋ยวคนรักแมวรักหมาโกรธ ยิงมั่วๆยิงต้นไม้เลยค่ะ เฉียวเฉียว ตอนนี้สุมนาอยู่เมืองทองธานีค่ะก็มาดูผลิตภัณฑ์OTOPนะคะรู้สึกมีวันที่ตั้งแต่วันที่ 10 ถึงวันที่ 18 นะคะเดือนสิงหาคมก็มาท่องเที่ยวนะคะมาดูก่อนร้านนี้ก็จะมีนี่ค่ะพวงกุญแจแต่เป็นที่ เปิดเครื่องอัดลมนะคะแล้วก็นี่ค่ะมีจอบเขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่ามือถือค่ะและนี่ก็จะเป็นที่ใส่ข้าวสารนะคะแมลงไม่เข้าค่ะและนี่ปืนนี่ตายไปแล้วจะเป็นร้านจำหน่ายปืนนะคะชอบปืนชอบมีดดาบมาหาร้านมีดดาบเจอร้านปืน พรุ่งนี้เจอกันแน่ไอ้แมวเมี้ยว นี่ค่ะก็จะเป็น ร้านผลิตภัณฑ์OTOPต่างๆนะคะคือของกินเสื้อผ้าเยอะแยะเลยดูทางนี้ก่อนนะคะนี่ก็ที่บรรจุนะคะ พระที่ก็ถือเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุนะคะถึงไม่กวาดค่ะจังหวัดละคือนครปฐมอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะไปไปไป โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะก็มีงานผลิตภัณฑ์OTOPนะคะ จากทั่วประเทศเดี๋ยวตามสุมนาไปดูค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์OTOPของจังหวัดต่างๆอย่างเช่นนี้ยโสธรค่ะ ถ้ามาดูตรงนี้ก็จังหวัดมหาสารคามนะคะ วันนี้คนน้อยมากเดินสบายเลยค่ะ ซื้อไปแล้วกระเป๋าร้านนี้ ครั้งที่แล้ว มีของเยอะแยะเลยนะคะ ของจาก ทุกจังหวัดของประเทศไทยค่ะ ของก่อน นี่คือฝีมือคนไทยนะคะ มีหมดทุกอย่างเลยเนี่ยหุงข้าวหม้อไฟฟ้าลงไปนึ่งข้าวเหนียวได้นะคะ นี่เสื้อผ้าก็มีเยอะแยะหลากหลายค่ะ เสื้อผ้าหลากหลายเลยนะคะ เรา ตามหาร้านหมวกไม่เจอ เสื้อผ้าก็สวยๆนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ สวยไหมคะ ทางนู้นเป็นโซนอาหารค่ะ เสื้อผ้าสวยๆนั่นเลยนะคะ เสื้อแบบพิจารณาก็ซื้อไปแล้วกันชง เสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะคะ กระเป๋าก็สวยค่ะ ลองดูนะคะ กำลังตามหาร้าน ผ้าคลุมผมนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์OTOPในแต่ละจังหวัดนะคะนี่อยู่ทางภาคเหนือจังหวัดเชียงรายค่ะ เชียงใหม่ เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวจะเหนื่อยแล้ว ยังตามหา ร้านที่ทำผ้าคลุมผมไม่เจอนะคะ สวยไหม
แม่จะกินข้าวต้มอ่ะ
นี่ค่ะเสื้อผ้าต่างๆนะคะ นี่ยังอยู่ทางโซนภาคเหนือเชียงใหม่นะคะ เวลาถ่ายก็ต้องเลี่ยง ประชาชน ไม่รู้ร้านที่ สั่งทำผ้าคลุมผมอยู่ร้านไหนจำไม่ได้ค่ะ ใหญ่กันชม
ไปที่ไหน ลักษณะร้านก็ไม่ใช่ที่จะเผือกวาง
ถ้าเราซื้อเลยร้านแล้วเราก็จะจำร้านที่เราฝากของไม่ได้นะคะต้องหิ้วไปด้วยค่ะ คนมาไม่เยอะนะคะ
คนที่เขาให้เราอ่ะ
ของกินก็มีนะคะเยอะแยะเลย เราจะตามหาร้านมีดดาบ <laughs> ร้านมีดดาบเราอยู่ตรงไหนที่จะมีของกินค่ะมากมายเลยนะคะแต่เราถือไม่ไหวแล้ว เรากำลังตามหา สวยนะคะ เดินเข้ามาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว จังหวัดตากแล้ว นี่ซื้อไปแล้ว <laughs> ซื้อไปแล้วเมื่อครั้งสองครั้งที่แล้ว ซื้อไปหลายตัวมีอยู่ในถุง ร้านที่เราสั่งก็ทำ ผ้าคลุมผม ให้เปลี่ยนจากผ้าอีสานเป็นลาย เหมือนกับทะเลอะค่ะคลุมผม เพราะว่าเรามี ผ้าที่คลุมเป็น ผ้าอีสานเยอะค่ะเราก็อยากจะได้ที่คลุมผมในทะเลไม่นั้นผมมันกระจุยกระจาย เมื่อก่อนเขาตั้งร้านตรงนี้ไม่รู้เขาหายไปไหนนะคะเดี๋ยวตามหาก่อน เสื้อผ้าก็สวยๆนะคะ เดินสบายเลย เห็นใจไหมคะนะคะ ขนของมาไกลรีบ มาสู่กรุงเทพมหานครตอนนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยเขากลับบ้านนอกกันนะคะกลับต่างจังหวัดมันก็จะมีคนน้อยนะคะ เยอะแยะเลย นี่ก็เป็นโซนๆนะคะ มีหลากหลายค่ะ โซนผ้า ผ้านี่จะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดูสิ เงียบมาก ช่วงนี้คงกลับ ต่างจังหวัดกันหมดนะคะ